กรกต เกตุแก้วครับ อดีตทหารพรานจู่โจมร้อยเก้าหนึ่งหนึ่ง ชคห้าหนึ่งสามจากค่ายปักธงชัยนะครับ วันนี้จะพาไปดู ผลงานและภารกิจของ หน่วยแซปเปอร์หรือว่าหน่วยกล้าตายจากค่ายปักธงชัยสามสิบเก้านายซึ่ง เป็นตอนที่ผมยังไม่เคยเล่านะครับสำหรับตอนนี้ ชื่อตอนว่าขุนส่าโหดใช้ม้าแยกร่างแซปเปอร์ นะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับซึ่งช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับ ทาง พันเอกอรพันธ์วัฒนวิบูลย์ตอนนั้นท่านยศพันเอกนะครับมาจากหน่วยรบพิเศษศูนย์คลังพิเศษนะครับก็ได้มาได้รับคำสั่งรับจากกองทัพบกของไทยนะครับให้ มารับสมัครทหารพรานจากค่ายของไทยทุกกองร้อยคัดเอาจากทหารพรานจู่โจมนะครับคัดคัดเอาไป จำนวนหกสิบสองนายเพื่อไปเป็นหน่วยแซปเปอร์เรียกว่าหน่วยกล้าตายแซปเปอร์ในการทำภารกิจลับส่งกำลัง จำนวนหกสิบสองนายนี้จะให้ข้ามไปในฝั่งประเทศพม่าคือไปทำลายโรงงานเฮโรอีนขุนสาไปเพียงสามสิบเก้านายนะครับ ตอนนั้น <coughs> หัวหน้าที่นำไปนะครับตอนนั้นก็คือร้อยโทอัธพล จิตพรหมานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมคุยกับ พลเอกอรพันธ์นะครับซึ่งปัจจุบันท่านยศพลเอกนะครับพลเอกอรพันธ์บอกว่า จริงๆแล้วเราวางตัวไว้แล้วผู้นำการโจมตีครั้งนั้นนะครับก็คือจะเป็น ทหารจากหน่วยศูนย์สงครามพิเศษหน่วยรบพิเศษนะครับมียศจ่าสิบเอกนะครับเป็นผู้นำหน่วยเข้าไป แต่เมื่อมีโครงการนี้ขึ้นมานะครับมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาตอนนั้นพันเอกตอนนั้นร้อยโทอัธพลจบพล ร้อยโทอัธพล จิตพรหมานี่นะครับท่านอยู่ส่วนบก ส่วนกลางของค่ายปักธงชัยนะครับ ก็ท่านเป็นนักเรียนในร้อยจปรนะครับท่านจบในร้อยจปรมาตอนนั้นยศท่านร้อยโทนะครับท่านก็อยากจะไปทำงานตัวนี้นะครับ ท่านก็ไปหาพันเอกอรพันธ์ยศตอนนั้นนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ ควบคุมหน่วยกล้าตายแซปเปอร์เนี่ยนะครับ ก็ไปพูดกับพันเอกอรพันธ์ว่าผมขอ เป็นผู้นำหน่วยการโจมตีในการทำปฏิบัติการภารกิจในครั้งนี้นะครับ พันเอกอรพันธ์นะครับซึ่งตอนหลังๆก็คือท่านคุยกับผมเมื่อประมาณสัก ไม่กี่เดือนมานี้นะครับท่านก็เล่าให้ผมฟังว่า พลเอกวรพันธ์บอกว่า วางตัวของจ่าสิบเอกไว้แล้วนะครับจากศูนย์ความพิเศษซึ่งเขามีความชำนาญเขามีการผ่านสนามรบมาโชกโชนนะครับสำหรับผู้นำคนนั้น แต่เนื่องจากว่าร้อยโทอัธพลนะครับท่านเป็นนักเรียนในร้อยจบโรงเรียนในร้อยจปรมา เมื่อ ร้อยโทอัธพลเนี่ยไปขอว่าจะขอเป็นผู้นำนำทหารพรานหน่วยกล้าตายแซปเปอร์เนี่ยเข้าไปโจมตีโรงงานเฮโรอีนเอง พลเอกอรพันธ์ ตอนนั้นยศพันเอกนะครับท่านก็เลย จำใจนะครับ ท่านบอกผมว่า ถ้าไม่ให้ ร้อยโทอัตพลจิตพรหมมาไปเป็นผู้นำเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการไม่ให้เกียรตินะครับเหมือนกับไม่ให้เกียรตินะผู้ที่จบโรงเรียนในร้อยจปรมาจะให้เอาจ่าไปแทนเนี่ยมันก็ดูไม่ไม่ไม่เข้าท่าเท่าไหร่ท่านว่านะครับท่านบอกว่าอย่างนั้นก็เลยจำเป็นต้องเอาให้อนุญาตให้ ร้อยโท อัตพลจิตพรหมานี่เป็นผู้นำ หน่วยกล้าตายแซปเปอร์รวมกับทหาร ในสิบอีกหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นรองเล็กและก็อีกหลายๆคนนะครับในการไปครั้งนั้น ไปทำภารกิจข้ามฝั่งประเทศพม่าเลยบ้านหินแตกไปในฝั่งพม่าประมาณสิบหกกิโล นะครับแทรกซึมไปในเวลากลางวันก็นอนกลางคืนก็ออกแทรกซึมไปนะครับเพราะตอนนั้นได้รับการสนับสนุน อาวุธยุทโธปกรณ์และเครื่องไม้เครื่องมือยุทโธปกรณ์ต่างๆจากอเมริกา ก็มีกล้อง night vision มีกล้องดูอ่าส่องในเวลากลางคืนมีหมดนะครับ อาวุธที่ไปรู้สึกเป็นแทบทุกคนจะต้องมี เอ็ม เจ็ดสิบสอง ไปด้วยนะครับจรวด เอ็ม เจ็ดสิบสอง นอกจากปืนประจำกายแล้วนะครับ ก็ในที่สุดนะครับก็สามารถทำลายโรงงานเฮโรอีนสำเร็จนะเมื่อ ทำงานโรงงานเฮโรอีนสำเร็จปุ๊บก็กลับมาทีนี้ ตอนไปเนี่ยไปอย่างเงียบกริบนะครับสามารถทำลายโรงงานเฮโรอีน ของขุนส่าในฝั่งประเทศพม่าเรียบร้อยแต่ว่าตอนกลับนี้ขุนส่ามันรู้นะครับขุนส่ามีกำลังประมาณ หกพัน คนนะครับทั้งหมดอะ ตอนนั้นน่ะ ก็ทำให้ ทางขุนส่านี่วางกำลังดักทุกเส้นทาง แล้วก็ออกไล่ล่า ทหารหน่วยซัปเปอร์ของเราจากค่ายประมงไทยของเรานะครับ ก็ยิงต่อสู้กันตลอดทางมาจากฝั่งพม่าเข้ามานะครับ ซึ่ง การวางแผนตอนนั้นกะว่าไปกลับประมาณเจ็ดวันแต่เนื่องจากว่ามันไม่ได้เป็นไปตามแผน อาหารที่เตรียมไปก็มีแค่ เจ็ดวันไปกลับ นะครับแต่ว่าจริงๆแล้ววันนั้นมัน ไปจริงๆแล้วมันต้องเกือบสิบหกวันนะครับถึงกลับมาได้ เพราะว่าถูก ทางพระอาขุนสานี่วางกำลังดักทุกเส้นทางแล้วก็ไล่ล่ายิงกันมาตลอด ทำให้หน่วยกล้าตายเซเปอร์ของเราเนี่ยอาวุธนี่แทบจะไม่เหลือนะครับลูกปืนเนี่ยแทบจะหมดนะครับบางคนนี่ก็เหลือไม่กี่นัดนะครับ เมื่อ <coughs> เราก็มีการบาดเจ็บล้มตายมาเรื่อยๆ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 นะครับตอนนั้น มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ หัวหน้าอัตพลนะครับหรือว่าร้อยโทอัตพลจิตพรหมาเนี่ย ท่านก็ให้ลูกน้องไปก่อนนะครับท่านก็ยิงต้านไว้ยิงต้านไว้ในคืนนั้นเนี่ยปรากฏว่า ท่านได้รับบาดเจ็บนะครับท่านได้รับบาดเจ็บ และก็ ลูกน้องก็หายไปได้หมดนะครับในขณะเดียวกัน ใกล้ๆกันตรงนั้นก็มีหัวหน้ารองผบร้อยเก้าสองศูนย์อินซีเล็กนะครับ ก็คือหัวหน้าหรือว่ารองเล็กนั่นเองนะครับท่านก็ เสียชีวิตตรงนั้นด้วยนะครับ ก็ถูกยิงก็ตายไปเสียชีวิตไป ส่วนร้อยโท อัตพลนี่ก็ได้รับบาดเจ็บนะครับทุกคนก็ ซัปเปอร์ก็หนีกันออกมาได้จำนวนหนึ่งนะครับใช้เวลาก็ค่อยหนีมา ปะทะกันเรื่อยมาเรื่อยมาใช้เวลาถึงสิบหกวันจึงข้ามมาได้นะครับแต่ว่าปรากฏว่าหัวหน้าเราหายไปนะครับร้อยโทอัตพลนี่ก็หายไปไม่ได้กลับมากับเขา ซึ่ง ก็มีข่าวว่า ทางซัปเปอร์เนี่ย จับ หัวหน้าอัตพลไม่รู้ว่าตอนนั้นตายหรือไม่ตายนะครับหลังจากที่เราออกมาแล้ว เรากลับมาแล้วเราก็ได้ข่าวนะครับมีการข่าวจาก ฝ่ายฝ่ายเรานะครับเข้ามาว่า ร้อยโทอัตพลนี่ถูกจับไปแล้วก็ ทางขุนสานี่โหดเหี้ยมมากนะครับ ใช้ม้านะครับใช้ม้าใช้ม้าเนี่ยแยกร่างนะครับก็คือ เอาม้าสองตัวนะครับ เอาเชือกมัดด้านหนึ่งกับมัดแขนด้านหนึ่งกับมัดขานะครับให้ม้ามันดึงดึงไปคนละทางแบบนี้นะครับ ให้ม้ามันดึงไปคนละทางให้ร่างมันให้ร่างกายของ นักรบเราเนี่ยครับหน่วยซัปเปอร์คือหัวหน้าชุดโจมตีของเราดิร่างฉีกออกเป็น ชิ้นๆนะครับเขาเรียกว่า ใช้ม้าแยกร่างนั่นเองนะครับอันนี้เราก็ได้ข่าวแบบนั้นนะครับในขณะเดียวกันนะครับ ทาง ข่าวอีกสายหนึ่งก็บอกว่า หัวหน้าของเราที่เขาจับไปได้นะครับว่าจะเป็นรองเล็กนะครับ ตอนแรกมันจะข่าวสับสนอยู่ว่าระหว่างรองเล็กกับหัวหน้าอัตพลเนี่ย โดนม้าแยกร่างทั้งโดนตัดแล้วก็แขวนประจานนะครับที่บ้านมีแตกนะครับ ก็ เราไม่เห็นแต่มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ มันโหดมากสำหรับขุนสาตอนนั้นนะครับใช้ม้าแยกร่าง หลังจากนั้นมานะครับ ทางค่ายปักธงชัยมาในช่วงในช่วงปีต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยนะครับก็ได้จัดกำลังลงไปตอนแรกไปแบบลับๆนะครับตอนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ย เปิดเผยเลยนะครับ แปดกองร้อยทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยรวมทั้งกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งผมด้วยนะครับ แต่ว่า ภารกิจก็คือกวาดล้างขุนสาแล้วก็ตามหา ศพ ตามหาศพตามหาผู้เสียชีวิตของหน่วยแซปเปอร์ด้วยนะครับเพื่อเอาศพกลับคืนมานั่นเองนะครับ ซึ่งกองร้อยที่ไปตามหาศพก็คือมีกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสองศูนย์นะครับอินทรีเหล็กกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่เจ็ดพระเอกาทศรสหรือว่าแมงป่องทมิฬนะครับและก็หน่วยกล้าตายแซปเปอร์ของเราที่เข้าไปนะครับก็มีหน้าที่ในการค้นหา ซึ่งจากกองร้อยเก้าสองศูนย์นี่ก็ วันนี้ก็ผมก็ได้คุยกับน้องนะครับอ่าก็เป็นเหมือนหลานผมแล้วเป็นลูกที่ติดแฟนมากับพี่วงนะครับพี่วงพี่ชายผมนั่นแหละ เขาก็เป็นหัวหน้าชุดในการไปค้นหาครั้งนี้นะครับก็คือทหารพราน อดีตทหารพรานพลเกตแก้วหรือว่าพล ดำริในปัจจุบันก็เปลี่ยนนามสกุลเป็นดำรินะครับก็คือพลเกตแก้วนะครับอยู่กองร้อยเก้าสองศูนย์เนี่ยก็ไป หา ค้นหานะครับปรากฏว่า ไปตามหาหมู่บ้านต่างๆตามชาวเขาตามแนวชายแดนนะครับซึ่งตอนนั้นทหารพรานของเราไปทั้งแปดกองร้อยนี่ก็ออกกวาดล้างโจมตีออกผลักดันนะครับ ของกำลังขุนส่าส่วนกองร้อยที่ค้นหาก็จัดไปก็มีกองร้อยเก้าสองศูนย์กองร้อยเก้าสี่เจ็ดและก็หน่วยก้าวตาเซปเปอร์ส่วนหนึ่งนะครับก็ออกไป ตามหมู่บ้านต่างๆไปถามหาว่า ได้ข่าวไหมว่าทหารมีทหารไทยเสียชีวิตมีการเอาไปฝังไว้ที่ไหนที่ไหนที่ไหนบ้างนะครับ ก็ปรากฏว่าเลยบ้านหินแตกไปก็จะมีไปเจอบ้านชาวเขาน่าจะเป็นชาวเขาชาวกะเหรี่ยงนะครับเขาก็บอกว่า มีทหาร ไทยนะครับ ที่ทางขุนส่าเนี่ยจ้างให้พวกเขาเนี่ยเอาศพไปทิ้งเอาศพไปฝังนะครับแต่เมื่อเขารู้ว่าเป็นทหารไทยนะครับ เขาก็เอาไปฝังไปยอดเขาสูงลิบเลยนะครับขึ้นไปบนยอดสูงลิบเลย เพราะว่าเขา เขานับถือทหารไทยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเป็นทหารทั่วไปเขาจะฝังไปตามดินที่ราบนะครับแต่นี่เขารู้ว่าเป็นทหารไทยนะครับ ที่ขุนส่าบอกให้เอาเขาเอาไปฝังนะครับ พวกชาวเขากลุ่มนี้ก็ เอาศพขึ้นไปฝังนู่นบนยอดภูเขาสูงลิบเลยนะครับ แล้วทหารพรานของเราก็ ชุดที่ไปค้นหาก็ได้ให้พวกเขาเนี่ยพาไป นะครับพาไปเอาศพ ก็ไปขุดเอานะครับบนยอดเขา ขุดเอาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ศพของร้อยโทอรรถพลนะครับมันเป็นศพของรองเล็ก จากรองผบร้อยกองร้อยเก้าสองศูนย์นั่นเองนะครับ ที่ท่านก็เสียชีวิตในนั้นในในวันคืนนั้นด้วยนะครับที่ ขุนส่าตามไล่ล่าที่ยิงปะทะกันมาจนลูกปืนหมดนะครับและก็ จากการขุดศพนะครับขุดศพ เอาขึ้นมานี่ รองเล็กเนี่ยเป็นคนที่ตัวใหญ่สูงนะครับร้อยแปดสิบนะครับจากต่ำ แต่ว่าขุดแล้วเห็นศพ มันขาดเป็นชิ้นๆเป็นท่อนๆท่อนๆนะครับ นิดเดียวนะครับ เหมือนกับว่ามันเฉือนมันฟักให้ละเอียดเลยนะครับมันฟักเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นเป็นท่อนๆเลยมันตัดเป็นท่อนๆเลยนะครับนั่นคือความโหดร้ายของขุนส่า ซึ่งก็คงจะเหมือนกับเราข่าวที่เราได้ได้รับนะครับ ก่อนที่เราจะส่งกำลังพวกนี้เข้าไปก่อนจะก่อนที่ทหารปานแปดกองร้อยจะเข้าไปกวาดล้างขุนส่าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ เราก็ได้ข่าวมาว่าหน่วยซัปเปอร์ของเรานะครับถูก ขุนส่านี้จับไปแล้วก็ไปตัดเป็นท่อนๆแล้วก็ เอาเสียบเอาไม้เอาเอาเชือกแขวนประจานอยู่ที่เลยบ้านหินแตกไปนะครับ เพื่อเป็นการข่มขู่เพื่อเป็นการแสดงอิทธิพลแสดงอำนาจนั่นเองนะครับ ให้ชาวเขาที่เห็นเกิดความหวาดกลัวจะต้องเชื่อฟังขุนส่าเท่านั้นนะครับจะต้องไม่ไม่เข้า มาฟังไม่ให้ความร่วมมือกับฝ่ายทหารไทยนะครับนั่นคือสิ่งที่ขุนส่าทำนะครับ และเราก็เห็นศพจริงๆว่าโดนตัดเป็นท่อนๆท่อนๆนะครับ และก็พยายามนะครับ ค้นหาพยายามสืบหาหมู่บ้านต่างๆในหมู่หมู่บ้านชาวเขาตามแนวชายแดนพม่า แต่จนแล้วจนเล่านะครับเราใช้เวลาอยู่เกือบครึ่งเดือน ไม่สามารถที่จะได้ศพ หัวหน้าอาจิตอัตพลนะครับหรือว่าร้อยโทอัตพลจิตพรหมา หาหาศพไม่เจอนะครับไม่มีใครเห็น ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ถูกฝังอยู่ที่ไหนนะครับเราหาแล้ว ไม่เห็น รวมทั้งศพของหน่วยหน่วยแซปเปอร์ของเราอีกหลายคนนะครับที่ไม่ได้เอากลับมาเพราะว่าพวกนั้นมันจะ อยู่ในฝั่งประเทศพม่าตอนที่เขาไปตีแล้วก็สูญเสียแล้วก็ไม่ได้เอามานะครับไม่ว่าจะเป็นชาลีไม่ว่าจะเป็น อ่าล้วนนะครับ ก็ไม่ได้กลับมา อันนี้คือจาก จากคำบอกเล่าของผู้ที่ค้นหานะครับก็คือทหารพราน พลเกตแก้วนะครับ ที่ไปร่วมค้นหาในครั้งนั้น ส่วนกองร้อยอื่นๆที่ไปทั้งแปดกองร้อยเราก็ไม่ได้ไปจุดนี้แล้วเราก็ออกกวาดล้างแล้วก็เราก็ออกกวาดล้างโจมตี เข่นฆ่าขับไล่เขาออกไปจากนอกประเทศ ให้ออกไปจากผืนแผ่นดินไทยนะก็ปะทะกันดูดูเดือดพอสมควรนะครับสนั่นหวั่นไหว แล้วก็ล้างแค้นให้กับเพื่อนๆเรานะครับหน่วยกล้าตายเซเปอร์ของเราที่เสียชีวิต แต่มันเป็นที่น่าเสียใจตรงที่ว่า เราไม่สามารถที่จะเห็นศพของร้อยโทอัตพลหัวหน้าชุดโจมตีของเรา แล้วก็ความโหดเหี้ยมของขุนสาที่ทำกับนักรบไทยกับทหารไทยหน่วยกล้าตายแซปเปอร์ของเรา ที่เขาใช้ม้าแยกร่างนะครับ เขาจับได้ เขาใช้ม้า สองตัว เอาเชือกมัดขามัดแขนแล้วก็ดึงแยกกันนะครับหันหน้าไปคนละทางแล้วก็ไล่ม้าให้มันดัน ให้แขนขาขาด เรียกว่าออกเป็นชิ้นๆเลยนั่นคือความโหดร้ายของสงคราม ที่รบกับขุนสาครั้งนั้นนะครับ แต่ทหารพรานจู่โจมค่ายของใจของเราก็ได้แก้แค้น ได้เข้าโจมตีกวาดล้าง ก็ ส่งกลับบ้านเก่ามากมายเหมือนกันนะครับ เราก็ แก้แค้นให้กับเพื่อนๆเราแต่มันก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่ แล้วก็มา ยี่สิบห้า คือพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เราส่งหน่วยกล้าตายแซปเปอร์ไปในฝั่งประเทศพม่าทำลายโรงงานเฮโรอีนขุนสาสำเร็จนะครับแต่เราไปกันแค่สามสิบเก้าคนแค่นั้นเองนะครับพอทอนเราถอนกลับมา ขุนสามันรู้ตัวนะครับมันมีกำลังประมาณ หกพัน คนนะครับตอนนั้น มันก็สกัดทุกเส้นทางออกไล่ล่าเรานะก็ยิงกันจนลูกปืนหมดเนี่ยพวกเราก็เสียชีวิตมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ หัวหน้าเราไม่ว่าจะเป็นรองเล็กนะครับจากเก้าสองศูนย์ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าอัตพล จิตพรหมาหัวหน้าชุดโจมตีของเราก็เสียชีวิต และก็ถูกมันจับไป ตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็ใช้ม้าแยกร่างอีกคนหนึ่งนะครับนั่นคือตามข่าวที่เราได้มาเมื่อเราไปตามหาศพเราก็ได้ ศพที่เป็นท่อนๆท่อนๆที่เขาตัดนะครับ เป็นเรื่องที่โหดเหี้ยมเป็นเรื่องที่ มันไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ แต่นักรบค่ายป่าพงชัยของเราก็ได้ เข้ากวาดล้างโจมตี ส่งมันกลับบ้านเก่าไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับ เรียกว่าขุนสาไม่สามารถที่อยู่ในแผ่นดินไทยได้อีกเลยนะครับ และเมื่อเหตุการณ์นะครับต่อมาแล้วก็ทาง กองทัพบกนะครับศูนย์การพิเศษก็ได้ตั้งหน่วยพิเศษขึ้นมาก็เรียกว่าหน่วย ทหารพรานจู่โจมปฏิบัติการพิเศษชคห้าหนึ่งสี่ขึ้นมาภารกิจในการ ปราบยาเสพติด ทางภาคเหนือโดยตรงแล้วก็ ผลักดันขุนสากวาดล้างขุนสา นั่นคือภารกิจ <coughs> ของชคห้าหนึ่งสี่ที่ตั้งขึ้นมาโดยตรงนะครับ ก็ภารกิจเขาก็ทำอยู่ตลอดแนวชายแดนนะครับ <coughs> ส่วน <coughs> ทหารพรานจู่โจมค่ายป่าธงชัยของเรานะครับ เราก็มีหน้าที่ในการเข้าไปรบทั่วประเทศนั่นเองนะครับ ขุนสาก็ไม่สามารถที่จะผลักเข้ามาในผืนแผ่นดินไทยได้ในเวลาต่อมาเขาก็หนีหายไปเลยก็คือไปอยู่ในฝั่งประเทศพม่าไปเลยนะครับ ซึ่งในเวลาต่อๆมาหลายปีต่อมาขุนสาก็หมดอำนาจก็ เจ้ายอดศึกก็ขึ้นมาครองอำนาจแทนนะครับขุนสาก็ หมดอำนาจเข้าไปสู่พม่าจับนะครับสู่ทางประเทศพม่าจับแล้วก็เสียชีวิต ในเวลาต่อมาก็หลายปีต่อมานะที่พูดนี่นะครับ ส่วนเหตุการณ์ครั้งนั้นสมัยนั้นขุนสานี่โหดจริงๆก็ไม่เคยเล่ามาให้ใครไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะครับยังยังไม่เคยเปิดเผยตอนที่ว่ามาแยกร่าง แต่ก็มันจับมัน จับ หัวหน้าของเราไปตัดเป็นท่อนๆ แต่ตอนนั้นมันไม่มีใครช่วยใครได้นะครับเพราะว่า เราไปกันสามสิบเก้าคนสำหรับหน่วยฆ่าตายแซปเปอร์ยิงฆ่าก็เยอะแยะจนหมดเกลื่อนนั่นแหละไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แต่ในที่สุดนะครับเราก็น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ เรามีกำลังพลที่น้อยกว่าเราก็ถอยมาถอยมาถอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไล่ล่าถูกสกัดตามเส้นทาง ยิงปะทะกันจนลูกปืนหมดนะครับ แล้วก็ในที่สุดพวกเราหัวหน้าผู้นำของเราก็เสียชีวิตกันหลายคนครั้งนั้นรู้สึกจะเสียชีวิตทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ เสียชีวิตเจ็ดคนบาดเจ็บประมาณยี่สิบนะครับ ผมก็เคยเล่าไปแล้วตอน เรื่องเรื่องนี้นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ตอนนี้ตอนที่ผมเล่าอยู่นี้ผมยังไม่เคยเล่าที่ไหน ตอนเรื่องม้าม้าแยกร่างเนี่ยม้าม้าแยกร่างม้าแยกร่างนะ เอาเล่าที่ตกเล่าอยู่เรื่อยไว้ <laughs> ไม่ว่ากันนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับใครสงสัยตรงไหนยังไงก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะตอบนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะเอาคำถามไปตอบในคลิปหน้าไปแล้วกันใครสงสัยตอนไหนที่ผมเล่ามาเรื่องราวการรบ ที่ทหารพรานจู่โจมค่ายพงชัยไปรบทุกสมรภูมิเลยครับถามมาได้เลยรวมทั้งเรื่องนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเอาไปตอบในคลิปต่อไปยกยอดไปนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง เรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้นก็นำมาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังประวัติศาสตร์มีไว้สำหรับศึกษาเรียนรู้นะครับและก็ปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่มันผิดพลาดไป ถ้าเราไม่รู้ประวัติศาสตร์เราก็จะไม่รู้เลยว่าตัวเราคือใครนะครับประเทศไทยควรมีความเป็นมายังไง เราก็จะไม่เกิด มีความรักเขิมหวงแหนนะครับแต่ถ้าเรารู้แล้วว่า กว่าประเทศไทยจะสงบร่มเย็นนี่นักรบของเรานะครับบรรพบุรุษของเราต้องต่อสู้ต้องสละเลือดเนื้อชีวิตขนาดไหน เราก็จะเกิดมีความภาคภูมิใจแล้วก็ เราจะจะเกิดความรักและหวงแหนเกิดความสามัคคีกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับมีภารกิจอีกมากมายที่จะอยากจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อไป ส่วนใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมก็จะ รวบรวมไปตอบในคลิปต่อไปครับผม ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอให้ ช่วยดูโฆษณาด้วยนะครับช่วงนี้ อ่ารู้สึกว่า YouTube เขาจ่ายน้อยจริงๆนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม